SEO คืออะไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เข้า Google นะครับ พิมพ์คำที่คุณต้องการนะครับ กด Search มันก็จะมีผลลัพธ์ของการค้นหาขึ้นมา อย่างนี้จริงไหมครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการค้นหาใน Google เนี่ยจะแยกออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกนะครับคือส่วนที่มีมี ad ตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นการทำโฆษณาของ Google นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า AdWords ครับครับ แต่ส่วนที่เป็นนะครับกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับไล่ลงมาจนถึงข้างล่างเลยนะครับเลื่อนลงมาตรงสีเขียวตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่าการทำ SEO ครับ ความหมายของการทำ SEO SEO ก็คือการปรับแต่งเว็บไซต์นะครับ ให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีอันดับการค้นหาที่ดีนะครับ ภายในหน้า Search ของ Google นะครับ ซึ่งอันดับที่ดีที่สุดก็คืออันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม ถึง สิบ นะครับ ภายในหน้า Search ของ Google เหตุผลครับทำไมเราจะต้องปรับแต่งแบบ SEO เรื่องแรกเลยนะครับ เพราะว่าการลงโฆษณาแบบนี้นะครับ การลงโฆษณาแบบแบบ Google AdWords แบบนี้นะครับ เสียเงินนะครับ ซึ่งการเสียเงินแบบโฆษณาแบบนี้เขาจะเรียกการเสียเงินแบบ pay per click พี พี ซี นะครับ คือทำโฆษณาปุ๊บเสียเงินเมื่อคนมากดโฆษณาเรานะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้สอนเรื่องของการทำ Google AdWords อย่างเจาะลึกมากนะครับ เพราะว่ามีคนสอนมาเยอะแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้เงินทุนในช่วงแรกนะครับสำหรับการทำธุรกิจเริ่มต้นนะครับแบบ Style Warrior นะครับ เราอยากจะให้การเน้นไปที่ SEO ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้ Content Marketing นะครับ เรื่องของการปรับแต่งเว็บไซต์ การสร้างเนื้อหาที่ดีนะครับ และจะทำให้เว็บไซต์ของคุณนะครับติดอันดับยาวนะครับ แล้วก็มีคนเข้าชมเว็บไซต์ของคุณเนี่ยสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงสร้าง personal brand ได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการการทำธุรกิจที่ต่อกรกับบริษัทขนาดใหญ่ที่มีเงินทุนหนาๆได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาคุยกันนะครับว่าเราจะทำ SEO เนี่ยเพื่อที่จะไต่อันดับเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะมีประมาณ สิบ สิบ อันดับเศษๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโฆษณาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณาแล้วนะครับ โอเค SEO คือการปรับแต่งเว็บไซต์นะครับ ให้ตรงกับความต้องการของเวลาผู้ใช้ค้นหานะครับ ค้นหาตรงช่องนี้นะครับ แล้วมันก็จะ list อันดับเว็บไซต์ที่มีเนื้อหานะครับของเว็บไซต์แล้วก็คอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น title หรือก็เนื้อหา description หรือว่าคอนเทนต์ที่อยู่ไปข้างในลิงก์นั้นนะครับนำมาโชว์ให้กับผู้ใช้นะคลิกเข้าไปชมนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการคลิกนะครับที่อันดับหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ผมอ้างอิงจากนี่เลยนะครับ จากเว็บไซต์ Searchmetrics นะครับ Searchmetrics เป็นเอเจนซี่ชื่อดังระดับโลกเลยนะครับ ที่หาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยของ SEO ต่างๆ ในการขึ้นอันดับนะครับ อย่างสถิติของเขาที่เขาบันทึกไว้ในนี้ครับ เขาทดสอบเว็บประมาณ สามแสน เว็บไซต์ หมื่น keyword นะครับ top ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ อันดับนะครับ แล้วก็วิจัยเป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ เขาพูดบอกเลยว่าอันดับหนึ่งนะครับ สูงๆของในของ Google นะครับ จะอยู่ประมาณที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ความหมายคืออะไรครับ สมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ คำว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับ มีคน search ประมาณ สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือน เลข สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือนหาจากไหนครับ หาจากเครื่องมือ วางแผนคำหลักใน Google AdWords นะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องมือวางแผนคำหลัก Google AdWords ตัวนี้ พิมพ์คำว่าธุรกิจส่วนตัวไปนะครับ มันจะโผล่สถิติทันทีเลยว่า มีการค้นหาประมาณ สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือนนะครับ ส่วนตัวเลขด้านหลังเป็นตัวเลขเกี่ยวกับการโฆษณา AdWords นะครับ โอเค สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือน นั่นหมายความว่าถ้ามีผู้ใช้นะครับ search ประมาณ search คำว่าธุรกิจส่วนตัวประมาณ สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือนนะครับ ถ้าเว็บไซต์ของคุณนะครับทำให้มีอันดับติดอยู่ในประมาณ หนึ่ง ใน สาม นะครับ ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะมีคนคลิกเข้าเว็บไซต์ของคุณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ สองหมื่นสองพัน ครั้งต่อเดือนคือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขง่ายๆให้ดูนะครับ สองหมื่นสองพัน ครั้งคูณ สามสิบ หาร หนึ่งร้อย นะครับ ราวๆ หกพันหกร้อย ครั้งนะครับ แปลว่า keyword คำว่าธุรกิจส่วนตัวคำเดียวนะครับ จะมีโอกาสให้คุณเนี่ยสามารถดึง traffic คนเข้าเว็บไซต์ของคุณประมาณ หกพัน กว่าครั้ง หกพัน หรืออาจจะเป็น หกพัน ต่อคนต่อเดือนได้นะครับ เฉพาะคำเดียว ถ้าคุณมีสามารถดึง traffic ของ keyword นะครับ ต่างๆเนี่ยประมาณ ห้า ตัวนะครับ แต่ละตัวในหลักหมื่นนะมีโอกาสที่คนจะเข้าเว็บไซต์ของคุณเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนได้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการวิธีที่เวลาเราทำ Search Engine Optimizer SEO เพื่อจะดึง traffic จากคนในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการที่เราจะดึง traffic จากคนในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เรื่องแรกนะครับ เราต้องมีคอนเทนต์ที่คุณภาพ แล้วก็มีปัจจัยอีกหลายแบบเลยนะครับ ที่จะส่งผลทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับนะครับในนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่มีผลนะครับ ผมเขียนไว้บ้างแล้วนะครับในบล็อกของผมนะครับ ก็คือปัจจัยที่มีผลกับ SEO นะครับมีอยู่ ห้า ตัว นะครับ ซึ่งอนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้มีประมาณนี้นะครับ คือเรื่องแรกเลยนะครับ คือเรื่องปัจจัยเว็บไซต์ on page นะครับ ปัจจัย off page นะครับ ปัจจัยภายในเว็บไซต์ ปัจจัยภายนอกเว็บไซต์นะครับ ปัจจัยจากโซเชียลมีเดียนะครับ สัญญาณจากผู้ใช้นะครับ บทลงโทษจาก Search Engine นะครับเราอยากจะรู้ว่าปัจจัยแต่ละข้อมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ผมก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ปัจจัยภายในเว็บไซต์นะครับ ปัจจัยภายนอกเว็บไซต์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เช่น ปัจจัยภายในเว็บไซต์ก็คือ keyword ที่เกี่ยวข้อง keyword ที่ตรงความต้องการจำนวนลิงก์ภายในเว็บไซต์จำนวน keyword จำนวนคำบรรยายนะครับ keyword ในลิงก์มีปัจจัยเยอะมากนะครับ ปัจจัยภายนอกเว็บไซต์นะครับ ปัจจัยภายในเว็บไซต์ตี scope เป็น เป็นหัวข้อเดียวได้เลยคือทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของคน search แต่อย่างนี้ก็ได้ครับ โดยเทคนิคตัวนี้ผมจะคุยเรื่องของ Content Marketing อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของปัจจัยภายในเว็บไซต์ ส่วนปัจจัยภายนอกเว็บไซต์นะครับ เอามองง่ายๆก็คือลิงก์นะครับ backlink จากเว็บไซต์อื่นๆ ภายนอกเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวน backlink เว็บ backlink จากเว็บไซต์มีคุณภาพ backlink จากโดเมนใหม่นะครับจำนวน keyword ใน backlink backlink จาก top level domain backlink จาก keyword จากลิงก์ในประเทศเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกเว็บไซต์ ซึ่งเมืองไทยในสมัยก่อนนะครับ ในประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน ไม่ถึงไม่นานขนาดนั้นนะครับ เขาจะนิยมกันที่นี้ครับ เทคนิคการทำแบบปัจจัยภายนอกเว็บไซต์นะครับเขาเขาจะสร้าง network หรือว่าจะสร้างเครือข่ายของเว็บไซต์ขึ้นมา เพื่อจะยิงลิงก์กลับไปหาเว็บไซต์ที่ต้องการไต่อันดับนะครับ ซึ่ง Google เริ่มมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ปัจจัยภายนอกเว็บไซต์เริ่มมีผลน้อยลงนะครับ แล้วเขาจะให้ความสำคัญกับปัจจัยภายในเว็บไซต์มากขึ้นนะครับ ก็คือคอนเทนต์เนื้อหาที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ปัจจัยจากโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ขยับมีแต้มสูงขึ้นมามากขึ้นนะครับ แล้วมีผลต่อการจัดอันดับเว็บไซต์มาก แต่ถึงกระนั้นนะครับ เวลาเราจะทำเว็บไซต์จัดอันดับ Google SEO นะครับ เราต้องคำนึงถึงทุกปัจจัยนะครับ เพื่อที่จะมีผลประกอบกันในการขึ้นอันดับนะครับ ปัจจัยจากโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Plus Facebook Share Comment Pinterest Like Twitter นะครับ มีผลหมดนะครับ สัญญาณจากผู้ใช้คืออะไรครับ อัตราการคลิกจากหน้าจากหน้าค้นหาหมายความว่าไงครับ วิธีอย่างนี้ง่ายๆครับ เวลา Google คิดนะครับ Google สมมุติว่ามีเวลาพิมพ์คำว่าธุรกิจส่วนตัวปุ๊บเนี่ยมีการโชว์ประมาณ สองหมื่น กว่าครั้งเนี่ย มันจะมีเว็บไซต์ที่จะให้คลิกในประมาณ ยี่สิบ กว่าเว็บ โดยมีลิงก์ประมาณ ยี่สิบ กว่าลิงก์โดยเสร็จๆนะครับ ถ้าผู้ใช้อ่านนะครับ เวลาเขาจะดูเช็คดูปัจจัยนะครับ ว่าผู้ใช้คลิกไม่คลิกเขาจะดู title กับ description จริงไหมครับ เวลาผู้ใช้จะคลิกเขาก็จะอ่าน title กับ description นะครับ ถ้าใครเขียน title กับ description ดีนะครับ จะมีผลให้ปัจจัยทำให้ผู้ใช้คลิกสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวคำนวณในการเป็นเหมือนการส่งสัญญาณจากผู้ใช้ว่าเว็บไซต์เขียน title และ description ดีนะครับ ซึ่งมีผลต่อการจัดอันดับ SEO ด้วยนะครับผม โอเค นี่อธิบายง่ายๆนะครับ เวลาที่ใช้บนเว็บไซต์นะครับ ก็คือเวลาที่ผู้ใช้คลิกเข้าไปแล้วอ่านคอนเทนต์มันนานแค่ไหนนะครับ อยู่กับมันนานแค่ไหนนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญเพื่อเป็นตัวบอกว่าเว็บไซต์นี้มีดีและคุณภาพสถิติต่างๆนะครับ ภายในเว็บไซต์ โอเค บทลงโทษนะครับ บทลงโทษก็คือว่าเวลาคนที่ทำเว็บไซต์แบบอยากไต่อันดับ SEO แต่ใช้วิธีการที่เป็น SEO สายมืดหรือสายเทานะครับ คือการซื้อ backlink นะครับจากเว็บไซต์อื่นที่ก็มีการขาย backlink นะครับ การ spam keyword การใส่ keyword มากเกินไป การลงโฆษณามากเกินแต่มีแต่มีเนื้อหาสำคัญน้อยนะครับ การหลอกลวง ยู อาร์ แอล มีการ redirect ยู อาร์ แอล ไปยังเว็บไซต์ที่ต้องการเพิ่ม traffic อย่างนี้นะครับ มีการซ่อน keyword อะไรต่างๆ ซึ่งถ้า Google ตรวจพบก็จะลงโทษนะครับ โดยการลดคะแนน การให้คะแนนของเว็บไซต์เพจนั้นๆลงนะครับ ซึ่งมีผลทำให้อันดับการค้นหาใน keyword ที่เกี่ยวข้องลดลงเช่นกันนะครับ นี่คือปัจจัยทั้งหลายแหล่นะครับใน ในการที่ส่งผลให้ SEO มีอันดับดีขึ้นนะครับ และเหตุผลนะครับที่เราจะทำ SEO ก็คือเพื่อที่จะดึง traffic มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่ทำให้เรามีลูกค้าเยี่ยมชมเว็บไซต์มากขึ้นนะครับ ส่งผลให้ยอดธุรกิจเติบโตขึ้นนะครับ มีคนรู้จักมากขึ้น มี personal personal brand ดังมากขึ้นนะครับ สินค้าขายได้มากขึ้นนะครับ ทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้เลยนะครับผม คราวนี้ ถ้าเรา search คำว่ารับทำ SEO นะครับ จะมีธุรกิจที่ให้บริการรับทำ SEO เยอะมากนะครับ โดยมูลค่าเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันนะครับ จนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว โดยอิงตามอันดับ top ติดอันดับของ Google ไม่ว่าจะเป็น top สิบ top ยี่สิบ top สาม top ห้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีการรับประกันแล้วลองอ่านรายละเอียดดูนะครับผม สำหรับเรื่องการทำโฆษณานะครับในตำแหน่งนี้นะครับที่เราเรียกว่า Google AdWords นะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Google AdWords โดยตรงนะครับผม สำหรับด้วยส่วนตัวเนี่ยผมทำ Google AdWords ให้กับบริษัทขนาดใหญ่นะครับ มีประสบการณ์ประมาณเป็นหลักแสนเลย สี่ห้า แสนต่อปีนะครับ นี่คือตัวอย่างหน้าหนึ่งนะครับในการทำโฆษณา ผมพบว่าการทำโฆษณา Google AdWords เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เครื่องช่วยทุ่นแรงของบริษัทขนาดใหญ่เลยทีเดียว แต่สำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับคนเพิ่งทำงานคู่ประจำหรือว่าคนที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยการใช้ Google AdWords เพียงอย่างเดียวนะครับ จะทำให้คุณมีโอกาสแพ้ธุรกิจขนาดใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจขนาดใหญ่มีเงินหนามากกว่านะครับ มีคนที่มีประสบการณ์ชำนาญมากกว่า ฉะนั้นคุณต้องเดินกลยุทธ์เกมในเรื่องของการสร้าง Content Marketing แล้วก็สร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ซึ่ง Content Marketing แล้วก็การสร้างเนื้อหาที่คุณภาพ และก็การทำ SEO มีผมจะพยายาม สอดแทรกเข้าไปใน บทความผมเรื่อยๆนะครับ แล้วรวมถึงคอร์สออนไลน์หรือว่าคอร์สสัมมนาที่ผมจะจัดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ เพื่อที่จะสร้างเว็บไซต์ที่มีคุณภาพจากความรู้นะครับสำหรับคนที่มีความชำนาญความสามารถของตัวเองนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้นะครับนำมาเขียนเป็นบทความสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพภายในเว็บไซต์นะครับ เพียงแค่ประกอบกับความรู้กับ SEO ที่ผมสอนนะครับ กับระบบ WordPress นะครับ แล้วก็ระบบการจัดการเว็บไซต์ แล้วก็โซเชียลมีเดียที่มีคุณภาพนะครับ คุณก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นอันดับ SEO ได้ไม่ยากนะครับสำหรับเรื่อง SEO นะครับคืออะไรจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ